คนอายุ สี่สิบ บวกฟังให้ดีครับ นี่คือ เจ็ด ท่าที่คุณต้องการสำหรับการออกกำลังกายของคุณเท่านั้นครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันครับผมผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่นเป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
สวัสดีครับผมโค้ชปูนะครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกถึงท่าการออกกำลังกาย เจ็ด ท่าหลักๆครับที่จะช่วยทำให้คนอายุ สี่สิบ บวกครับผมสามารถพัฒนารูปร่างและสุขภาพได้แบบครบวงจรครับไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงครับซึ่งทั้ง เจ็ด ท่านั้นจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับผมไป
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit ทู เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit ทู ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit ทู ครับผม แล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit ทู ครับ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
มาในท่าที่หนึ่งครับนั่นก็คือท่า warm up นั่นเองครับอ้าวหลายคนอาจจะงงว่าแบบเอ้ยโค้ชปูกวนหรือเปล่าผมบอกให้นะครับผมท่า warm up ทุกทุกท่านะครับมีความสำคัญต่อเราเป็นอย่างมากครับท่า warm up ในที่นี้นะครับผมคือบางทีเราอาจจะเข้าใจว่าแบบโอ้โหเป็นท่าที่พิสดารจริงๆแล้วมันคือการวอร์มข้อต่อนะครับผมเป็นการวอร์มพวกข้อสะโพกนะครับข้อมือข้อเท้านะครับผมการแบบยืดเหยียดกล้ามเนื้อครับการทำสิ่งเหล่านี้เป็นประจำครับมีความสำคัญต่อคนอายุ สี่สิบ บวกอย่างมากเนื่องจากว่าร่างกายของเราเนี่ยนะครับมันกรำศึกมันผ่านช่วงระยะเวลามันนานแล้วครับผม สี่สิบ ปีแล้วครับมันจะมีความตึงความเมื่อยความ imbalance อยู่แล้วครับดังนั้นการ warm up นะครับผมในที่นี้คืออาจจะเป็นการไปเดินชันก่อนสัก สิบถึงสิบห้า นาทีการปั่นจักรยานก่อนเพื่อให้มีการไหลเวียนของโลหิตที่ดีครับทุกๆอย่างที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการ warm up ครับเลือกมาสักหนึ่งอย่างครับผมก่อนที่คุณจะออกกำลังกายครับจะช่วยทำให้คุณเนี่ยนะครับห่างไกลจากการบาดเจ็บและทำให้คุณรู้สึกดีมากขึ้นจากการออกกำลังกายของคุณและที่สำคัญเลยคือคนที่อายุ สี่สิบ บวกครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ warm up ครับโอกาสที่คุณจะบาดเจ็บก็จะมีสูงมากซึ่งถ้าเกิดว่าคุณบาดเจ็บแล้วนะครับการที่คุณจะกลับเข้ามาที่ยิมเนี่ยมันก็ยากเนื่องจากว่าพออายุเราเริ่มเยอะขึ้นระบบของฮอร์โมนของเรามันตกลงครับการฟื้นตัวมันก็จะช้ามันไม่เหมือนกับตอนที่เราเป็นวัยรุ่นโอเคไหมครับดังนั้นสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องโฟกัสเป็นอย่างแรกเลยครับผมสำหรับท่าออกกำลังกายนั่นคือการ warm up ในทุกๆท่าของคุณนั่นเองครับครับมาในท่าที่สองครับผมนั่นคือท่า squat นั่นเองครับท่า squat ครับถ้าในหมู่ของคนที่ออกกำลังกายนะครับจะรู้ดีว่ามันคือ king of exercise ครับมันคือราชาแห่งท่าการออกกำลังกายครับเพราะว่ามันกระตุ้นกลุ่มกล้ามเนื้อมัดที่ใหญ่ที่สุดของร่างกายของเรานั่นคือในส่วนของ lower body ครับแต่คุณรู้หรือไม่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีการแบกบาร์หรือถือดัมเบลครับจะมีกล้ามเนื้อกว่า สองร้อย มัดที่ทำงานร่วมกันครับซึ่งถ้าเกิดว่ามันทำงานมากขนาดนี้จะช่วยทำให้คุณสามารถที่จะสร้างกล้ามเนื้อเผาผลาญแคลอรี่เผาผลาญไขมันได้เพิ่มมากขึ้นและที่สำคัญเลยคือท่านี้ครับผมนะไม่ควรพลาดเลยสำหรับคนที่อายุ สี่สิบ ครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณห่างเหินจากการฝึกท่านี้ไปครับลองนึกดูนะว่าถ้าเกิดคุณ สี่สิบ แล้ว ห้าสิบ หกสิบ พวกข้อขาข้อเข่าคุณจะมีอาการเสื่อมลงครับ การเดินของคุณจะยากขึ้น การเคลื่อนไหวของคุณจะยากขึ้น และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณปล่อยให้ระยะเวลามันผ่านพ้นไปเนิ่นนานมากเท่าไหร่ครับ ตัวของกล้ามเนื้อของคุณมันจะอ่อนแรงลงมากขึ้นเท่านั้น ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีการฝึก strength train ในส่วนของ lower body หรือว่าขาของคุณเลยครับ และมันจะทำให้วันหนึ่งเมื่อคุณตื่นขึ้นมา คุณจะเดินแทบไม่ได้ หรือไม่มีแรงที่จะเดินขึ้นบันได หรือไม่สามารถที่จะไปเดินเล่นเที่ยวกับลูกกับหลานของคุณได้ ดังนั้นถ้าวันนี้คุณอายุ สี่สิบ บวก แล้วคุณไม่ฝึกท่าสควอตผมบอกเลยว่าโอกาสที่คุณจะมีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงมีสูงมาก ถ้าไม่อยากให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นกับคุณครับผมเพียงแค่คุณ squat ให้เป็นแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับครับและในท่าที่ สาม ที่คุณไม่ควรพลาดเลยครับสำหรับคนอายุ สี่สิบ บวกครับนั่นคือท่า bench press นั่นเองครับซึ่งอันนี้คือผมไม่จำกัดนะว่าคุณจะ bench press ด้วยท่าอะไรครับดัมเบลบาร์เบลหรือคุณจะใช้ machine chest press หรือคุณจะวิดพื้นก็สามารถทำได้ครับ เพราะว่าการวิดพื้นหรือว่าการฝึกท่า bench press พวกนี้ครับผมจะช่วยกระตุ้นทำให้ตัวของกล้ามเนื้ออก หัวไหล่หลังแขนของเรามันทำงานครับ ถ้าเกิดคุณใช้ตัวของดัมเบลแล้วก็ตัวของบาร์เบลคือพวก free weight พวกนี้หรือว่าคุณวิดพื้นครับจะช่วยทำให้คุณเนี่ยสามารถพัฒนาตัวของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวร่วมไปได้ด้วยนั่นเองครับซึ่งต้องบอกเลยว่ามนุษย์ทุกคนครับผมนะครับจำเป็นที่ต้องเวลาล้มไปลงไปแล้วใช่ไหมเราล้มไปฟุ๊บ เราต้องดันตัวเองขึ้นมาให้ได้ครับนี่คือเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อพื้นฐานและกลุ่มกล้ามเนื้อหลักที่เราจำเป็นจะต้องทำให้มันแข็งแรงครับถ้าวันนี้คุณไม่ใช่สายกล้ามโอ้ยโค้ชปูแน่นผมไม่ใช่คนที่ต้องการที่จะมีกล้ามเยอะกล้ามใหญ่มันไม่สำคัญครับวันนี้อย่าลืมนะครับคุณสี่สิบบวกแล้วนะครับคุณมีอายุที่เยอะแล้วนะครับถ้าวันใดวันหนึ่งคุณอายุห้าสิบหกสิบอย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นครับคุณอ่อนแรงลงแล้วครับผมคุณไม่แข็งแรงครับคุณดันรถก็ไม่ได้คุณผลักอะไรก็ไม่ได้คุณล้มลงไปคุณยังดันตัวเองขึ้นมาไม่ได้เลยเพราะเวลาคุณอายุเยอะขึ้นแล้วครับผมผมถามคำว่าแล้วคุณจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ยังไงครับดังนั้นการฝึก strength training แบบพื้นฐานคือการฝึกพวก basic พวกนี้มีความสำคัญอย่างมากไม่อยาก bench press ไม่อยากเข้ายิมไม่เป็นไรวิดพื้นเอาก็ยังดีครับผมและนี่คือท่าที่สามครับสำหรับคนที่อายุสี่สิบบวกจำเป็นจะต้องทำครับผมครับและมาในท่าที่สี่ที่ผมเชื่อว่าหลายคนมองข้ามแต่ว่ามันมีความสำคัญสุดๆครับนั่นคือท่า glute bridge นั่นเองครับคือการพัฒนากล้ามเนื้อก้นของเราครับคุณรู้หรือไม่ว่ากลุ่มกล้ามเนื้อที่อยู่ที่ lower body ของเราครับก้นถือเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อที่ใหญ่ที่สุดของร่างกายครับถ้าวันนี้นะผมเรามีขนาดของกล้ามเนื้อก้นที่มันโอเคสวยงามครับคุณจะมีระบบเผาผลาญที่เร็วขึ้นนี่คือข้อที่หนึ่งครับสองคือกล้ามเนื้อก้นนะครับถือว่าเป็นตัวเชื่อมระหว่าง upper body กับ lower body ถ้ากล้ามเนื้อก้นแข็งแรงนะผมก็แปลว่าตัวของ upper body นะผมแล้วก็ lower body จะมีความสมดุลเช่นกันครับเพราะงั้นอาการปวดหลังอาการที่คุณรู้สึกว่าแบบตัวของแกนกลางลำตัวมันเสียสมดุลครับก็จะรู้สึกดีขึ้นเนื่องจากว่าตัวของกล้ามเนื้อก้นเนี่ยเป็นตัวช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีความสมดุลเพิ่มขึ้นนั่นเองครับผมวิธีการฝึกก็ง่ายๆครับเพียงแค่เรานอนลงใช่ไหมครับ วางความกว้างของเท้าเนี่ยเท่าหัวไหล่นะครับมือแตะไปที่ตรงของส้นเท้าของเราเนี่ยนะครับผมเวลาที่เราจะยกก้นขึ้นก็คือจังหวะเตรียมหายใจเข้าใช่ไหมเก็บศีรษะเข้ามายกก้นขึ้นบีบก้นปึ้มหายใจออก ผ่อนลงหายใจเข้าครับและยกก้นขึ้น หายใจออก ผ่อนลงหายใจเข้านะครับยกก้นขึ้น และบีบค้างไว้หนึ่งวินาทีหายใจออกครับเนี่ยแค่คุณฝึกแค่นี้นะครับ ก็ช่วยทำให้คุณเนี่ยมีกล้ามเนื้อก้นที่แข็งแรงเพิ่มขึ้นได้แล้วครับอันนี้ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาครับไม่ได้เอาใจคนที่เป็นสายกล้ามเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่าคนที่ไม่ออกกำลังกายครับผมบอกตรงนี้เลยว่าถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้อยากมีก้นที่สวยงามเหมือนกับผู้หญิงที่แบบว่าเราเห็นใน Instagram หรือว่าไม่ได้อยากมีแบบเหมือนก้นสวยๆเหมือนผู้ชายที่เป็นนักเพาะกายคือวันนี้ผมไม่ได้พูดถึงความเป็นนักเพาะกายเลยเว้ยผมพูดถึงเรื่องของความเป็นอยู่ที่ดีครับการฝึก strength train การฝึกพละกำลังการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมีความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับทุกๆคนที่อยู่บนโลกใบนี้ครับดังนั้นนะครับผมท่า glute bridge ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในท่าสำคัญที่คุณไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลยครับมาในท่าที่คนอายุ สี่สิบ บวกเนี่ยควรต้องทำให้เป็นครับนั่นคือท่าดึงข้อหรือว่าท่า pull up นั่นเองครับซึ่งการดึงข้อครับจะช่วยกระตุ้นทำให้กล้ามเนื้อแผ่นหลังของเราเนี่ยมันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับจริงๆผมไม่ได้พูดถึงเรื่องของความสวยงามของแผ่นหลังเลยครับแต่ว่าท่า pull up ถือว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดท่าที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยมองข้ามไปสนิทใจครับเนื่องจากว่าการฝึกท่านี้นะผมจะช่วยกระตุ้นแผ่นหลังอย่างที่ผมบอกไปไบเซปหน้าท้องแกนกลางลำตัวนะผมทุกๆอย่างที่ผมเพิ่งพูดไปครับคือพูดง่ายๆตั้งแต่เอวเนี่ยขึ้นมาจนกระทั่งถึงแขนของคุณเนี่ยนะครับมันจะทำงานอย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพซึ่งจะทำให้ตัวของสรีระของคุณเนี่ยมีความสวยงามครับคือคนที่อายุ สี่สิบบวกต้องบอกก่อนนะครับถ้าเกิดว่าไม่ออกกำลังกายหรือไม่เคยฝึกกล้ามเนื้อแผ่นหลังครับเขาจะมีอาการหลังค่อม ครับกล้ามเนื้อแผ่นหลังมันจะอ่อนแรงลงเรื่อยๆครับผมและเขาเนี่ยจะมีอาการแบบเหมือนเป็น hunchback แบบนี้นะผมคือหลังค่อมแล้วก็มีสรีระที่ไม่สวยงามครับมีบุคลิกภาพที่ไม่ดีครับดังนั้นนะผมการฝึกท่า pull up ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในท่าที่ทำให้คุณมีบุคลิกภาพที่ดีมากๆและทำให้คุณมีกล้ามเนื้อที่สวยงามและที่สำคัญเลยคือกล้ามเนื้อแผ่นหลังของเราครับผมเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อที่ใหญ่เป็นอันดับสองของร่างกายของเราครับยิ่งเรามีมวลกล้ามเนื้อมากขึ้นเท่าไหร่จะทำให้ระบบเผาผลาญของเราเนี่ยมันยิ่งเพิ่มสูงขึ้นมากขึ้นเท่านั้นครับทำให้คุณสามารถควบคุมน้ำหนักแล้วก็ควบคุมไม่ให้ร่างกายมีไขมันส่วนเกินมากจนเกินไปนั่นเองครับซึ่งวิธีการ pull up ก็ไม่ยากเลยครับผมเพียงแค่คุณ จับ ล็อกไว้และดึงขึ้นไปปุ๊บ อึ๊บ แค่นี้เองนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีแรงในการดึงข้อซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเริ่มด่าผมในใจเบาๆแล้วแบบกูดึงข้อไม่ได้แล้วกูทำยังไงวะ สมัยนี้นะผมทุกๆยิมครับจะมีสิ่งที่เรียกว่า assist pull ups อยู่ครับผมก็คือเป็นตัวช่วยในการดึงข้อครับโดยมันจะมี เห็นนี่ไหมมีเบาะรองเข่าให้กับเราอยู่ และมีตัวของแผ่นน้ำหนักครับเพื่อ support ให้เราเนี่ยสามารถส่งตัวขึ้นไปได้จากการดึงข้อของเราเนี่ยครับผมเพียงแค่เรา คุกเข่าลงฟึบนะครับ แล้วดึงขึ้นไปลักษณะนี้ แค่นี้คุณก็สามารถดึงข้อได้แล้วครับผมสามารถ pull up ได้แล้วนะครับ ซึ่งเป็นท่าที่ดีมากๆ แล้วก็อุปกรณ์ชิ้นนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่ดีมากๆครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ หลายๆยิมก็อาจจะไม่ได้มีเหมือนที่เรียวยิมครับ ดังนั้นนะผมการฝึกท่า lat pull down ก็ยังเป็นอะไรที่โอเคสำหรับการฝึกกล้ามเนื้อแผ่นหลังของคุณอยู่ดีครับผมดังนั้นการฝึกกล้ามเนื้อแผ่นหลังเป็นเรื่องที่จำเป็น แต่ถ้าเกิดว่าคุณดึงข้อได้ดึงเลย แล้วคุณจะเจอว่าร่างกายของคุณเนี่ยมันดีขึ้นจริงๆสำหรับคนอายุ สี่สิบ กว่านั่นเองครับครับและมาในท่าที่ หก ครับผมนั่นคือท่า lunges หรือว่าท่าที่เราเคลื่อนไหวด้วยขาของเราเพียงข้างเดียวเท่านั้นครับไม่ว่าจะเป็น reverse lunge คือถอยย่อนะครับเป็น forward lunge ก้าวไปข้างหน้านะครับเป็น walking leg lunge ก้าวเหยียบ ไปลักษณะนี้ครับผมไม่ว่าจะเป็น lunge แบบไหนก็ตามครับช่วยทำให้คุณเนี่ยมีตัวของ lower body ที่แข็งแรงเพิ่มเติมขึ้นมาครับนอกเหนือจากการฝึกท่า squat นั่นเองครับผมต้องบอกงี้นะครับว่าการฝึกท่า single leg คือการเคลื่อนไหวด้วยขาเพียงข้างเดียวครับมีความจำเป็นต่อมนุษย์ทุกคนครับผมไม่ใช่เพียงแค่คนที่เล่นกล้ามเท่านั้นครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามครับที่เรานั่งลงใช่ไหมครับ ถ้าคนปกติผมไม่ได้พูดถึงคนเล่นกล้ามนะถ้าคนปกติครับเขาจะต้องสามารถยืนขึ้นได้ด้วยขาเพียงข้างเดียวของเขา แบบสวยงามนะผมแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณลอง test ดูก็ได้ครับถ้าเกิดว่าคุณลองคุกเข่าลง แล้วคุณยืนขึ้น แล้วคุณยืนไม่ได้หรือคุณไม่มีแรงหรือคุณรู้สึกอ่อนแรงครับนั่นแปลว่ากล้ามเนื้อ lower body ของคุณมันอ่อนแรงแล้วก็มีความแข็งแรงน้อยจนเกินไปครับเพราะงั้นนะผมมันก็จะสื่อถึงตัวของระบบเผาผลาญของคุณมันช้าลงด้วยครับแล้วก็ทำให้ตัวของสรีระของคุณครับผมมันไม่แข็งแรงครับซึ่งถ้าเกิดว่ามันไม่แข็งแรงอย่างที่ผมบอกไปครับถ้าไม่แข็งแรงแล้วพอเราอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆครับผมตัวของสุขภาพของเราหรือความแข็งแรงของเราครับมันจะลดต่ำลงแบบลงฮวบลงมาเลยถ้าเกิดว่าคุณไม่ฝึก strength train หรือว่าไม่ฝึกพละกำลังเหล่านี้ครับผมเพราะงั้นนะครับท่า leg lunge ก็ถือว่ามีความจำเป็นอย่างมากสำหรับทุกคนอยู่ดีครับวิธีการฝึกง่ายๆครับสำหรับคนที่ไม่เป็นเลยนะครับผมก็คือการที่เราฝึกท่า single leg lunge โดยที่เราจะถอยหลังย่อเป็นแบบถอนสายบัวนะครับคือถอย ย่อ แล้วขึ้นมานะครับนี่จะเป็นฟอร์มที่ง่ายที่สุดสำหรับการฝึกท่า leg lunge ครับผมคือถอยนะครับ หย่อนก้นลงเข่าอาจจะจูบพื้นก็ได้ครับแล้วคุณค่อยยืนขึ้นมานะครับอย่างสวยงามถอยอารมณ์เหมือนแบบเอ้ยของตกลงนี่ว่าลงปุ๊บเราหยิบของขึ้นมาแล้วก็ยืนขึ้นอย่างสวยงามอุ้ยของตกอีกแล้ว หย่อนแล้วยืนขึ้น แค่นี้เองครับนี่คือการฝึกท่า leg lunge ที่เหมาะสมแล้วหลายคนอาจจะบอกว่าโอ้โหโค้ชมันจะแบบไปโหดร้ายอะไรมากมายคือบอกก่อนนะที่เห็นอยู่ตะกี้คือการเคลื่อนไหวพื้นฐานของมนุษย์นะผมไม่ได้ให้ทำอะไรที่มันพิสดารวุ่นวายเลยครับแต่ถ้าเกิดคุณต้องการความสวยงามการเผาผลาญไขมันที่เพิ่มสูงขึ้นถือดัมเบลเลยถือน้ำหนักเลยหรือแบกบาร์ก็ได้แล้วก็ reverse lunge แบกบาร์ reverse lunge ไป หรือแบกบาร์นะผมแล้วก็ก้าว walking leg lunge ไป จะช่วยให้คุณสามารถเผาแคลอรี่แล้วก็สร้างกล้ามเนื้อได้อย่างมหาศาลเลยครับสำหรับคนอายุ สี่สิบ ฝากไว้นะครับสำหรับท่า lunges ครับผมนะครับไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็ตามสำคัญกับคุณทั้งหมดเลยครับและมาในข้อที่ เจ็ด ครับผมท่าที่ เจ็ด นะครับท่าสุดท้ายครับนั่นคือท่า plank นั่นเองครับคือผมเข้าใจดีนะครับถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายกล้ามนะครับผมแล้วดูคลิปผมอยู่นะครับอาจจะขำแบบโอ้โค้ชกู bench press ทิ้งร้อยโลแล้ว squat ทิ้งร้อยห้าสิบโลสองร้อยโล deadlift ทิ้งสองร้อยห้าสิบโลสามร้อยโลจะมา plank ทำไมผมบอกงี้นะครับผม plank ถือเป็นการฝึกกลุ่มกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวที่มีประสิทธิภาพและมีความปลอดภัยกับคุณมากที่สุดครับมันจะทำให้ตัวของกลุ่มกล้ามเนื้อที่อยู่ในแกนกลางลำตัวของเราเนี่ยนะผมมีความแข็งแรงโดยเฉพาะยิ่งตัวของกล้ามเนื้อรูปเข็มขัดที่อยู่ใต้ six pack ของเราอีกทีนึงครับเพราะมันช่วยพยุงกระดูกสันหลังให้กับเรานะผมสำหรับตัวของกลุ่มแกนกลางลำตัวพวกนี้นะครับเพราะงั้นนะผมลองดูก็ได้ผมเชื่อว่าหลายเวลหลายๆคนครับผมคือยกได้หนักก็จริงแต่พอ plank ปุ๊บโหตัวสั่นเนี่ยเป็นเจ้าเข้าเลยครับซึ่งวิธีการ plank ครับผมคุณจำเป็นจะต้องเก็บรายละเอียดให้ครบครับเดี๋ยวผมจะสาธิตอยู่นะว่าวิธีการทำทำอย่างไรนะครับคือให้เรานะผมเอาท่อนแขนวางบนพื้นปุ๊บปุ๊บลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วนะผมเราจะเก็บรายละเอียดให้ครบนะครับสะบักไม่จมนะผมล็อกสะบักไว้นะครับ เท้าความกว้างเท่าหัวไหล่นะครับคุกเข่าไว้ก่อนนะผม make sure ว่าตัวของคุณเนี่ยขนานกับพื้นนะครับเสร็จแล้วให้คุณม้วนสะโพกนะครับถ้าคุณแอนหลัง คุณจะรู้สึกถึงการทำงานของหลังล่างโอเคไหมครับคุณจะปวดหลังเพราะงั้นให้คุณม้วนสะโพกฟืบแบบนี้นะครับม้วนสะโพกให้เป็นก่อนนะครับแค่ม้วนสะโพกเนี่ยคุณก็รู้สึกถึงการทำงานของท้องของคุณแล้วนะครับเสร็จแล้วพอคุณพร้อมแล้วใช่ไหมครับให้คุณยกขาขึ้นปุ๊บเกร็งต้นขาด้านหน้าขมิบก้นม้วนสะโพกล็อกสะบักหายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าลึกหายใจออกยาวถ้าใครที่สั่นอยู่ให้รู้ไว้เลยครับว่าแกนกลางลำตัวของคุณมันไม่แข็งแรงโอเคไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณนิ่งกริบนั่นคือเรื่องที่ดีนะครับที่มันเป็นตัวที่สื่อว่าคุณมีความแข็งแรงของแกนกลางลำตัวที่สุดยอดมากๆแล้วซึ่งผมบอกให้นะว่าคนอายุสี่สิบบวกทุกคนควรต้อง plank แล้วรู้สึกแข็งแรงนะครับไม่ควรรู้สึกว่าปวดหลังล่างและไม่ควรต้องรู้สึกว่าต้องสั่นนะครับผมมันจะทำให้สุขภาพของหลังส่วนล่างของคุณเนี่ยมันดีมากๆและที่สำคัญเลยคืออะไรรู้ป่ะถ้าในมุมของเทรนเนอร์ครับผมคือในส่วนของตรงกลางแกนกลางของลำตัวเนี่ยของเรามันดีครับ distal area คือส่วนปลายจะดีเสมอดังนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้คุณนึกอะไรไม่ออกไม่อยากจะออกกำลังกายอะไรทั้งนั้นละโค้ชปูแน่นอย่างน้อยคุณ plank ซะหน่อยก็ยังดีครับผมนะครับจะช่วยทำให้คุณเนี่ยมีสุขภาพที่ดีมากขึ้นแล้วก็ช่วยทำให้คุณเนี่ยนะครับผมมีความแข็งแรงของแกนกลางลำตัวคืออย่างน้อยเนี่ยทำอะไรสักอย่างหนึ่งดีกว่าไม่ทำอะไรเลยโอเคไหมครับแต่ยังไงก็ตามครับผมนี่คือเจ็ดท่าครับสำหรับคนที่อายุสี่สิบบวกที่คุณจำเป็นที่จะต้องทำครับไม่ว่าจะเป็นสายกล้ามอยากจะสวยอยากจะกล้ามใหญ่หรือจะอยากแค่สุขภาพดีครับทั้งเจ็ดท่านี้ครับผมถือว่าเป็นหัวใจหลักของการฝึกของคุณครับผมนะครับก็ลองไปทำดูได้ผลดีอย่างไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปเป็นกำลังใจให้โค้ชปูแน่นด้วยกันนะครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดความดีๆที่ผมจะนำเสนอทุกๆวันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ